เมื่อนี่ก็เป็นอีกเมื่อนึงจ้า แย่ไข่มดแดงบ่บาทนี่แย่หาแย่ไข่มดแดง
หาเงี้ยไข่มดแดง
โอ้
ได้ละร้อยหนึ่งตื่นมา
โอ้ โอ้น่ะเพิ่นออกแต่เช้า นี่ร้อยหนึ่งอะเด้
เข้ามาได้ร้อยหนึ่งแล้ว
น่ะ นี่ร้อยหนึ่งล่ะ บานสิแย่ใส่มีอยู่บ่ห้างต้นนี่
นี่นะสิแง่ไปเรื่อย เพื่อได้อีกสักร้อย
ต้นนี่มีห้างบ่นี่ ผู้ปีมีห้างอยู่ได้ต้นนี่แต่ว่าปีนี้ ก็บ่ทันเห็น
โอ้ยห่างห่าง
เนาะ มีมดดำบ่ผู้ปี ไข่อุ้ยหลายคักแต่คู่ปี พูดนะ บริวารก็มานำ
เอาลูกน้องมาพร้อม
เอาเบิ่ง ช่วงนี้ฝนตกก็จะไข่ อ๋อ เอาไข่ดอกอากาศดีอยู่ แง่แง่ไข่มดแดง ว่ากระตรงอยู่ตัวนี่อุ้ย ตรงคัก ห้างอยู่สูงไม่เศร้าก็สิบ่ถึงเนาะตัวอยู่สูง โอ้ห้างน้อยๆนั่นเทิงๆกันไปหันสิไข่ดีคือกันเนี่ยค่ะ โอ้ โอ้เออห้างห้างอ่ะห้างอ่ะ โอ้ยบ่แย่ห้างเทิงก่อนที่แรก ไปแย่ห้างต่ำก่อนบัดนี้ แม่มันขูลงมามันก็กัดแล้ว ต้องเอาห้างเทิงก่อน ห้างหน่อยอยู่แต่ว่าไข่โอ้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  เดี๋ยวพี่น้อง เอาให้เบิ่ง โอ้อาจจะแนมบ่เห็นเพราะว่ามันสูงเนาะจ้ะเนาะอาจจะแนมบ่เห็นเพราะว่าสูง แต่ว่าแนมโดยตาเปล่าดีนี่มัน มีแต่ไข่ตรงๆขูลงมา แต่ว่าในกล่องอาจจะแนมบ่เห็น อืมโยดเป๊ะๆลงมา โอ้ย แม่นางผู้ตัวนี้แม่นางแม่เป้ง ถ้าแม่นว่าแย่หั่งหั่งเทิงก่อนจะมาเอาหั่งรุมนี่สิโอเคอยู่ ไข่ดีค่ะ นี่ยังหั่งหนึงนี่หั่งหนึงนี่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  หั่งไต่กันลงมาโอ้หั่งนี่สิเขายากแน่อยู่นี่
ไปมองไหม
อีหยังโอ้ให้มันอัดท้ายก่อนบ่
หลาย
อืม เบิ้งเบิ้งเบิ้งส้มจะส้มเอาลงมา หนาทางหน่อยเด้อจ้ะเด้อนี่ ฮัด บ่ธรรมดาเลย อุ้ย แดดกระแดดกัด นี่ก็จะเทซะก่อนเนาะนี่เว้ย น่ะเท
เท่เกินมันสิความ
อืม อุ้ย มีแต่ไข่ตรงๆจ้ะมีแต่ไข่ตรงๆเบิ้งเบิ้งเบิ้ง อุ้ย คัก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  จ้ะ มือนี่ผลงานมือนี่ ฝนหัวแต่เริ่มตกเถื่อสองเถื่อ มดแดงก็เริ่มไข่ มือนี่แดดขนาดเลยสู้สู้อย่างเดียวหมดกับคนอะไรจะเก่งกว่ากัน ว้าวเทแล้ว นี่เฮาจะบ่ได้ใส่แป้งเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเฮาอัน เราใส่น้ำแกงเอาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวขึ้นอีกหั่ง เพราะว่าอันเทน้ำยานมันขวม หั่งมัน หั่งอยู่ในก่อนบ่หั่งอยู่นอกก่อน ลองเบิง ลองเบิงว่า หั่งน้อยๆนี่จะเป็นแนวใดโอ้เขายากแน่อยู่เว้ย เขายากเนาะ โอ้ แดดกระแดดกระแห้งกัดกันเว้ย อ้อ หา อ้อ หาส่องหาทางอยู่พี่น้อง หาหมองเขา ย่านย่านกระตาขวม โอ้เอาเบิ่ง โอ้มาเข้ายากเทละบาทนี่ โอ้สิได้บ่เนาะบัดเนาะ โอ้เขายากหั่งนี่โอ้ยย่านบ่ได้อยู่ ว่าอยู่มออยู่แต่ว่ากับเขายากหลาย โอ้เขาบ่ถึงเลยเขาบ่ถึงเลย โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ถึงบ่บ่อันนั้นบ่เข้า โอ้ มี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  โอ้ เออ แต่เอาเอาห้างไหมเอาห้างไหม ห้างไหม เดี๋ยวจ้ะ เดี๋ยวจะผ้าส้ม โอ้ มันแดดเนาะ แดดแน่ โอ้ย เขายากไร ขับมันแคบ โอ้ยกระตาความกระตาความ ความมัน โอ้ไข่ไข่ยันปั้นความเบิด โอ้ยบ่ได้เลยเป็นถ้วย โอ้เบิด วู้